คุณผู้ชมคะเข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการ One Day with CEO ค่ะยังอยู่กับคุณสุพันธุ์มงคลสุธีนะคะผู้บริหารของบริษัท Synnex ค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะที่บอกไว้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ค่ะไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะเรามาดูกันร้านแต้เกงเซ้งเหรอคะ
ครับ
อันนี้คือชื่อร้านจริงๆในสมัยที่คุณพ่อทำ
ชื่อร้านสมัยคุณพ่อทำครับ
นะคะทำ
ชื่อร้านครับ
ก็จะขายแบบสินค้าแบบนี้เหรอคะ
คือคุณพ่อก็จะทำละเครื่องเขียนแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อก็ทำขายส่งด้วยขายส่งเครื่องเขียนก็จะไปขายส่งตามต่างจังหวัดนะครับไปรับออเดอร์
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ทำสมุดนักเรียน
อ่าฮะ
รับออเดอร์พวกสมุดนักเรียนเครื่องเขียนทั้งหลายแล้วก็ส่งออกไปอีกทีในต่างจังหวัดครับ
นะคะก็คุณสุพันธ์เองมีเรียกว่าเลือดพ่อค้าอยู่เต็มตัว
ครับ
มีโอกาสได้ช่วยคุณพ่อทำอะไรบ้างคะในร้านนี้
อ๋อตอนเด็กๆก็เริ่มตั้งแต่เพราะเรามีทำโรงสมุดด้วยผมเด็กๆพอเลิกเรียนหรือช่วงปิดเทอมก็ทำงานสมุดคือ
เออลงสมุด
นับกระดาษนะเข้าเล่มเย็บสมุดอะไรพวกนี้นะครับ
เมื่อก่อนเย็บมือเหรอคะ
เย็บด้วยเครื่องจะมีเครื่องนะเย็บนะแล้วก็จะมีเครื่องเข้าแล้วก็ใช้มือเข้าใช้มือนับกระดาษนะครับลักษณะนั้นนะครับแล้วก็เพราะว่าโดยเฉพาะปิดเทอมเป็นช่วงที่สมุดนี่ยุ่งที่สุดเพราะว่าเปิดเทอมก็ต้องขาย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ต้องรีบใช้กัน
ครับเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงขายดีเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็จะบังคับให้เราลงไปทำพอโตหน่อยพอเรียนพาณิชย์เราก็ไปออกไปขายแทนที่เราจะมาทำเราก็ออกไปขายนะครับช่วงเลิกเรียนก็ไปขายอะไรอย่างเงี้ยตอนเรียนพาณิชย์พระนครเรียนปวสเรียนแค่ครึ่งวันอันนั้นก็เราก็เป็นเซลล์ค่อนข้างเต็มตัว
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปขายไปวิ่งขายตามร้านเครื่องเขียนไปรับออเดอร์นะครับแล้วก็ไปออกต่างจังหวัดบ้างเพราะลูกค้าเราต่างจังหวัดเยอะ
อ๋อ
นะครับก็ตามไปต่างจังหวัดก็ไปจดร้านเครื่องเขียนค้าขายกับร้านเครื่องเขียนต่างจังหวัดอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปจนกระทั่ง
อืม ค่ะ
การพัฒนาของเครื่องเขียนเป็น supply เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ผมก็ไปเห็นว่าไอ้ทำสมุดนักเรียนเนี่ย
อ่า
มันปีหนึ่งก็ทำแค่2ครั้งเหนื่อยก็เหนื่อยบัญชีก็ยาวเพราะวงการเครื่องเขียนบัญชี90วันถึง120วันผมก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะตอนนั้นเราก็เริ่มเอาคอมพิวเตอร์มาใช้ในออฟฟิศ
อ่าฮะ อ๋อ ในปีไหนเลยคะประมาณนั้น
โอ้โหต้อง ช่วงรุ่นแรกเลย8บิตเครื่อง8บิตเองนะครับสมัย
โอ้ ปี 2520 กว่า
นะ น่าจะก่อนคุณแอนเกิดด้วยซ้ำ
อือฮึแต่ยังเป็นเครื่องแบบว่าไม่มีเมาส์อยู่เลย
<laughs> นะครับ ฮะไม่มีครับไม่มีเป็นเครื่องรุ่นผมก็มาใช้แล้วก็ซื้อปรินเตอร์ Epson มาใช้ก็คิดว่าวันหนึ่งมันต้องไปไกลเพราะว่าเราสามารถพัฒนาเก็บข้อมูลได้แล้วเลยคิดมาทำกระดาษคอมพิวเตอร์
อืม
จากสมุดนักเรียนเนี่ยเราก็มาทำเป็นกระดาษคอมพิวเตอร์
ค่ะ
จากทำภาพพิมพ์ดีดทั้งหลายนี่ก็กลายเป็นมาทำภาพพิมพ์เครื่องปรินเตอร์
ในแบรนด์ของ TKS ป่ะคะ
สมุดเนี้ย ในแบรนด์ TKS นะกระดาษคอมพิวเตอร์ตอนนี้ยังแบรนด์ TKS อยู่ นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เข้าใจว่าน่าจะขายดีที่สุดนะครับเราก็ทำให้กับหลายๆ
อือฮึ นะคะ
modern trade เนี่ยก็จ้างเราทำอยู่เยอะเหมือนกัน
นะคะ
อันนั้นคือธุรกิจโรงพิมพ์ของ TKS ซึ่งไม่เกี่ยว
นะคะ
Synnex แต่ตอนนี้ TKS เนี่ยถือหุ้นเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Synnex
อือฮึก็เรียกได้ว่าคุณสุพันธ์และก็ครอบครัวเองเนี่ยมองเห็นโอกาสทางธุรกิจเรื่องของคอมพิวเตอร์เป็นที่แรกๆเหมือนกันนะเพราะจริงๆแล้วเริ่มมาบูมก็ประมาณปี
ครับ ครับ
2530 กว่าๆแล้วแต่เราจับตั้งแต่เครื่องประมาณ8 บิตตอนแรก
อ่าฮะ ครับ ผมเป็นคนที่ชอบนวัตกรรมใหม่ๆมีอะไรใหม่ผมจะโดดเข้าไป
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ตั้งแต่เด็กนะฮะเพราะฉะนั้น
รู้ตัวยังไงคะ
ฮะก็ไม่รู้ว่าผมเห็นว่าอะไร อาจจะเป็นคนขี้เบื่อมั้งนะเห็นอะไรใหม่ก็อยากจะทำเห็นอะไรใหม่ก็อยากจะทำเพราะฉะนั้นเชื่อไหมว่าเราเป็นโรงพิมพ์แห่งแรกในประเทศไทยที่ได้ ISO 9000 เราทำได้ตั้งแต่เมื่อเกือบ
อ่าฮะ
20 ปีที่แล้วแต่ ISO ยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ค่ะ
นะครับ
อ่าฮะ
ผมก็ค่อยเรียนอบรมหลักสูตรที่จุฬานี่แหละนะครับก็เห็นแล้วเขามี ISO กันก็นั่งดูน่าสนใจผมก็มา implement ที่บริษัทเชิญอาจารย์จุฬามาสอนแล้วก็ทำจนประสบ
ก็ไป ทำไอโซซะเลยตอนนั้นเป็นบริษัทแรก
ได้ทั้งที่เราไม่ได้ export แม้แต่นิดเดียวเลยสมัยก่อน
ค่ะแต่ก็คือเหมือนกับเตรียมตัวไว้ก่อนแล้วก็เห็นว่าน่าสนใจ
ครับ ครับ คือมันอย่างน้อยมาจัดการระบบบริษัทให้มัน efficiency
นะคะเป็นระบบระเบียบ
เพราะมันเป็นระบบการจัดการถูกไหมที่
นะคะนี่คุณผู้ชมนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่อยากให้เห็นก็คือถ้าเรามั่นใจว่าอะไรใช่เนี่ยลองทำดูแล้วยิ่งเป็นเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยรู้ก่อน
ครับ ครับ
ก็ได้ก่อนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
รู้ก่อนย่อมได้เปรียบคำคำนี้เป็นจริงเสมอครับ ถ้าผู้ที่รู้นั้นสามารถจับทางได้อย่างถูกต้อง ดังคุณสุพันธุ์มงคลสุธี CEO คนเก่งท่านนี้แหละครับ
ครับ
เอามาเรื่องของการศึกษากันบ้าง
ครับ
เรียนที่ไหนคะตอนนั้น
ผมจบมัธยมจากศรีเดบุตรนะครับแล้วก็มาต่อพาณิชย์พระนคร
อ่าฮะ
ต่อที่เกิดก่อนนะปวชเรียนที่เกิดแล้วมาต่อพาณิชย์พระนคร
ค่ะ
อนุปริญญาพอหลังจากอนุปริญญาเพราะคุณพ่อเขาอายุเยอะเขาพยายามบอกว่าผมอย่าเรียนเพราะคุณพ่อโทษนะคุณพ่อเป็นคนเก่งมากสอนผมเยอะแต่แกไม่ได้เรียน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แกก็บอกว่าผมไม่ต้องเรียนสูงเอาแค่นี้ก็พอ
ออกมาทำธุรกิจเถอะ
ก็เลยออกมาทำธุรกิจก็อย่างที่บอกผมเรียนไปทำงานไป
อือฮึ
ก็ออกไปออกมาทำธุรกิจสักระยะหนึ่งผมก็ยังอยากเรียนอยู่ผมเป็นคนอยากเรียนรู้ผมก็ไปเรียน
ค่ะ
สุโขทัยเพื่อให้จบปริญญาตรีนะฮะเพราะ
อือฮึ ได้บริหารไหมคะตอนนั้น
ด้านบริหารด้านการจัดการ
อ่าฮะ
พอจบสุโขทัยผมก็มาไปเรียนปริญญาโทที่อเมริกานะครับเป็นเรียนแบบคอร์สนะฮะเป็น
อ่า
คอร์สประมาณ2ปีแต่ไปเป็นช่วงๆนะครับเสร็จแล้วกลับมาก็มาเรียนปริญญาโทที่จุฬานะครับของรปสรปมนะรัฐประศาสนศาสตร์
ค่ะ อืม ค่ะจริงๆก็ไม่ได้เรียนยิงยาวตั้งแต่เหมือนพวกเราคือมต้นมปลายแล้วเราก็จะไปขยับไปปริญญาตรีปริญญาโททีเดียวไม่ใช่
นะครับ อ๋อไม่
เราเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนด้วยข้อดีของมันคืออะไรคะ
เก็บประสบการณ์ ข้อดีก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราทำงานเนี่ยเวลาเราไปเรียนเนี่ยเรา apply ได้ถูก
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะผมยังมองว่า ถ้าจบปริญญาตรีแล้วไปทำงานแล้วปี2ปีมันจะได้ apply ได้ถูกว่าเขาคิดยังไงเราไปเจออะไรอุปสรรคเพราะฉะนั้นมันจะเรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็เอา สิ่งที่เราเรียนมาใช้เป็นประโยชน์ได้ค่อนข้างดี ตอนผมเรียนปริญญาโทจะโอ้โห จะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมไม่เคยหยุดเรียนช่วงที่ก่อนผมจะมาเรียนปริญญาตรีผมก็ไปเรียนคอร์สอย่างจุฬาสมัยก่อนเปิด mini
MBA
MMP นะครับ
MP
MMP คือหลักสูตรคล้ายๆ mini MBA ผมก็ไปสมัครไปเรียน ผมก็ไปเรียนเนี่ย
อืม
เมื่ออายุ 20 กว่า เรียกว่าจะเด็กที่สุดในรุ่นเลยก็ได้
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นการที่ใฝ่เรียนเนี่ยทำให้ผมได้รู้จักการพัฒนาแล้วก็พัฒพวกเทคโนโลยีเยอะนะครับ ทุกวันนี้ก็ ยังล่าสุดปีแล้วก็ยังเรียนอยู่เพิ่งจบหลักสูตรบยศ
เรียนอะไรมาคะ
ก่อนหน้านั้นก็เรียนวปอวตทอะไรเงี้ยหลักสูตรของผู้ใหญ่ละ
ก็คือก็เรียนอยากทราบอะไรเพิ่มเติมก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆแต่ว่าก่อนที่จะทำแบบนี้ได้นะก็คือจะต้องมีประสบการณ์ในการทำงานซะก่อนนะคะ
นะครับ ครับครับ ครับ
คุณสุพันธ์ก็แสดงให้เราเห็นกันแล้วนะครับว่าเรามีเวลาที่จะศึกษาได้ตลอดชีวิต ที่ไม่ใช่มีชีวิตเพียงเพื่อแค่การศึกษาที่จะต้องน้อยเนื้อต่ำใจในความด้อยโอกาส เพราะเรานั้นสามารถที่จะเรียนรู้จากการทำงานก่อนได้ อีกทั้งทำให้เราทราบถึงสิ่งที่ต้องการเติมเต็มในความรู้ที่ต้องการใช้ประโยชน์ และเมื่อเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยแสวงหาสถานที่ที่จะเรียนรู้ก็ยังไม่สายครับ
ประสบการณ์ในการทำงานล่ะคะเราอยู่ๆขยับมาเป็นประธานเลยไหมหรือว่าเราทำหน้าที่อื่นมาก่อนคะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยก็บอกแล้วพอเป็นธุรกิจของคุณพ่อผมก็ทำตั้งแต่พนักงานทำงานแล้วไปส่งของก็ออกรถไปส่งของก็เคย
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็มาเป็นขายพอขายแล้วก็มาซื้อด้วยเพราะว่ามันธุรกิจครอบครัวเราก็ต้องทำหน้าที่ช่วยซื้อช่วยขาย
ค่ะ อืม
พอหลังจากนั้นเราก็มาตั้งบริษัทไอที ใช่ไอทีเราก็เริ่มเป็นผู้บริหารเต็มตัวแล้วแต่บริษัทมันเล็กนิดเดียวพื้นที่200ตารางเมตรเป็นพนักงาน4-5
อ๋อค่ะ
คน
อือฮึ
นะครับแล้วก็เริ่มทำธุรกิจก็แกะก็แกะขึ้นมานะครับส่วนในธุรกิจการพิมพ์ของเราก็ยังทำอยู่
อืม ค่ะ
ผมตอนนั้นก็นั่งควบมาสองบริษัทโดยตลอด
อือฮึ
นะครับส่วนธุรกิจการพิมพ์เราก็พัฒนาไปเรื่อยไปทำกระดาษคอมพิวเตอร์ไปทำ Security ไปพิมพ์เช็คพิมพ์สแตมป์ตอนนี้
อ่าฮะ อยู่ตัวแล้วล่ะ
ก็อยู่ตัวแล้วก็เติบโตเข้าตลาดทรัพย์เมื่อสัก6-7 ปีที่แล้ว
นะคะ
นะครับส่วน Synnex นี่ก็มาเข้า3 ปีที่แล้ว
อืมและในฐานะที่เป็นผู้บริหารที่เรียกว่าทำงานมาเยอะมากๆเหมือนกันนะคะแล้วก็ทำงานมาใช้เวลาหลายปีเหมือนกันมีข้อแนะนำอะไรให้ผู้บริหารหน้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสู่วงการบ้างไหมคะ
ครับ ผมว่าการที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ยสิ่งหนึ่งเราต้องทำในธุรกิจที่เราคิดว่าเราชอบแล้วเราต้องมีอะไรที่ใหม่คิดว่าเราต้องมีอะไรเด่นกับเขาใหม่กับเขาแล้วก็สิ่งสำคัญคือเรื่องคน
อืม
ผู้บริหารที่นี่ไม่ว่า Synnex เนี่ยเราจะมีผู้บริหารของผมนี่อยู่กันมานาน10 กว่าปี20 ปีเกือบทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคือต้องการกระจาย
ค่ะ ค่ะ
นะการบริหารออกไปแล้วก็คือต้องดำรงด้วยความยุติธรรมความซื่อสัตย์ใช่ไหมเพราะคนเราเนี่ย
อือฮึ ค่ะสำคัญ
จะมีความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้น
อือฮึ
นะไม่ว่ากรณีใดทั้งปวงเพราะฉะนั้นเราต้องแชร์ความยุติธรรมระหว่างเจ้าของผู้ถือหุ้นนะพนักงานสังคมพวกนี้เราก็ต้องจัดสัดส่วนตรงนี้ให้เหมาะนะครับและสิ่งสำคัญคือผมว่าธุรกิจที่คนที่ประสบความสำเร็จนะไม่ว่าคุณธนินไม่ว่าใครก็แล้วแต่มีความขยัน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับมีความตั้งใจนะครับแล้วก็ไม่ย่อท้อนะมัน ธุรกิจเนี่ยมันต้องมีอุปสรรค สิ่งที่เราต้องทำได้คือต้องอดทนเวลามีอุปสรรคแล้วต้องคิดบวก
ค่ะ
นะครับผมมองอะไรในแง่บวกและอะไรที่มันผิดพลาดแล้วก็ถือว่าเราก็ยังมองแง่บวกอันนี้คือบทเรียนเราก็อย่าให้เจออีกนะครับถ้าเราท้อถอยเราคิดลบเรื่อยๆว่ามันไม่สำเร็จหรอกมันแย่แล้วมันไม่ไหวแล้ว
ค่ะ อือฮึ ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
มันก็ไม่มีทางที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นผมจะคิดเสมอว่าเราจะทำได้อย่างผมตั้งเป้าเรื่องบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ผมตั้งเป้าเมื่อ10 กว่า 20 ปีที่แล้วด้วยซ้ำผมพูดกับพนักงานทุกปี
อือฮึ
นะว่าเราจะทำอะไรบ้างปีนี้จะทำอะไรบ้าง
ค่ะ
พนักงานเก่าๆจะเห็นผมพูดเรื่องเข้าตลาดทรัพย์มาตั้งนาน
ก็คือต้องวางเป้าหมายก่อนตลอด
วางว่าเราต้องมี vision มีวางเป้าหมายแล้วก็มีประกอบด้วยเราต้องมี strategy เพราะฉะนั้นทุกปีเราจะบอกว่า
อือฮึ
ปีนี้เราจะไปทิศทางไหน
ค่ะ
กลยุทธ์ปีนี้เราจะใช้แบบไหนเราจะพูดให้พนักงานฟังทั้งหมดเลยถึงแม้พนักงานณวันนี้700คนผมก็จะหาว่าของห้องประชุมที่ใหญ่ที่สุด
อือฮึ
วันหนึ่งที่จะคุยให้พนักงานช่วงต้นปีว่าปีนี้ไปทิศทางไหน KPI ไง KPI ของบริษัทคือไงถ้าคิดแล้วใครจะได้ยังไง ให้รู้เลย
อือฮึ
นะครับทุกคนจะได้รู้ว่าบริษัทจะเดินไปทางไหน
นะคะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งค่ะที่อยากจะถามในเมื่อมันอยู่ต่อหน้าผู้บริหารในระดับมหาชนแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะมีเรื่องของการแข่งขันระดับประเทศที่เพิ่มมากขึ้นจากการเข้ามาเป็น AEC รวมตัวประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ครับ ครับ
ผู้ประกอบการคนไทยทั้งขนาด S ขนาด M ขนาด L Entrepreneur ทั้งหลายเนี่ยควรจะมีการวางตัวรับมือยังไงบ้างคะ
คือเผอิญผมอยู่ในธุรกิจที่ค่อนข้าง กระทบน้อยต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งเราของสินค้าไอทีมัน
อือฮึ
0% เกือบทั้งนั้น
ค่ะอือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่กระทบเรื่องของเพราะปัจจุบันมันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่
อือฮึ
นะครับส่วนเรื่องอื่นนี่ผมคิดว่า ทุกธุรกิจเนี่ยต้องเตรียมตัวนะ AEC มันจะเป็นการเปลี่ยนโฉมของประเทศพอสมควรในปี
ค่ะ อือฮึ
2015 เพราะฉะนั้นก็จะต้องยอมรับว่าการที่เข้าออกทุกอย่างเนี่ยนะโดยเฉพาะเรากำลังเป็น center นะครับเราจะมีถนนอีกหลายสายระบบโลจิสติกส์ซึ่ง
เป็นฟรีทั้งหมด
สอดคล้องทำให้คนเขาเข้าออกหรือแรงงานการย้ายฐานการย้ายธุรกิจมาในภาคพื้นนี้มันจะง่าย นะครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะ
ค่ะ
เราถือว่า location เราเป็น domestic เราสามารถที่จะ
อือฮึ
รู้จักรักษา culture ของการทำธุรกิจของเราเองนะครับยังไงภาษาเราก็คุยกันภาษาไทยเราก็ได้เปรียบคนคุยภาษาต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ต้องหาจุดแข็งเราให้เจอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับและต้องดูว่าศึกษาว่าธุรกิจที่เรามีอยู่เนี่ย ตรงไหนที่ AEC เข้ามากระทบเราก็ต้องเตรียมทางถอยอันนี้ถ้ายังไงสู้เขาไม่ได้ก็ต้องเตรียมทางถอยหาอะไรที่มัน
อือฮึ
apply เข้าไปใหม่แต่ถ้าอะไรที่ เราเป็น opportunity เพราะว่าอย่าคิดว่า AEC เปิดแล้วมันเป็นผลกระทบหมดมันมีโอกาสเยอะแยะ
ค่ะเป็นโอกาสเหมือนกัน
เราก็ต้องคว้าตรงนั้นให้เจอว่าโอกาสตรงนั้นคืออะไร
อือฮึ
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือภาครัฐภาคเอกชน อย่างสภาอุตสาหกรรมหอการค้าหรือภาครัฐทั้งหลายจะต้องให้เห็นถึงความสำคัญและช่วยกันวิเคราะห์ให้กับภาคเอกชนได้เจอว่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ AEC เปิดส่วนนี้คือส่วนที่น่าจะกระทบ
อือฮึ
ส่วนนี้คือโอกาส
ค่ะ
ฉะนั้นให้เขารู้ว่ากระทบนี่เขาจะเตรียมทางถอยยังไงโอกาสจะเตรียมไขว่คว้าหรือขยายรองรับยังไง
อ่าฮะ นะคะ
อันนี้คือผมคิดว่าในปี2ปีนี้ภาครัฐต้องผลักตัวนี้ให้ทุกคนรู้ alert ให้มากๆเพราะตอนนี้ยังแทบไม่ค่อย
นะคะ
alert จากภาครัฐแต่ alert เริ่ม alert จากภาคเอกชนละ
เอกชนแล้ว นะคะก็สุดท้ายนี้ทิ้งท้ายว่าขอความร่วมมือจากทางภาครัฐเอกชนแล้วก็ทุกภาคส่วนของประเทศไทยนะคะช่วยกันจับมือแล้วก็ให้ความรู้กับผู้ประกอบการพัฒนาศักยภาพไปพร้อมๆกันเพราะว่าตอนนี้จำเป็นแล้วค่ะเพราะว่าเราเป็นตลาดเดียวกันทั้งภูมิภาค
ครับ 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 ใช่
ถ้าคนไทยไม่ช่วยกันเองก็ไม่มีใครช่วยเราแล้วแน่นอนนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากค่ะคุณสุพันธุ์มงคลสุธีนะคะที่มาให้เกียรติทางรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ต้องครับ ครับ ขอบคุณครับคุณแนนครับ
วันนี้นะคะมีความสุขมากๆค่ะมาได้รู้จักกับ story ของบริษัทมหาชนที่เริ่มต้นมาจากร้านนี้ค่ะแต้เกี่ยงเซ้งค่ะไม่น่าเชื่อว่าปัจจุบันนี้ก็ขยายใหญ่ได้นั่นก็ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะคะรวมถึงความตั้งใจจริงของพนักงานทั้งหมดของ Synnex ค่ะวันนี้ก็ฝากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
ครับ
วันนี้ทางรายการก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะกลับมาพบกับรายการ One Day with CEO ได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ค่ะแล้วก็วันพุธในเวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยงแบบนี้ค่ะแล้วก็คราวหน้าเราจะพาไปพบกับ CEO ท่านใดในประเทศไทยนะคะก็ติดตามชมกันได้ห้ามพลาดทีเดียวค่ะวันนี้แน่นะคะคุณสุภาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
จริงๆก็ไม่ได้เรียนยิงยาวตั้งแต่เหมือนพวกเราคือมต้นมปลายแล้วเราก็จะไปขยับไปปริญญาตรีปริญญาโททีเดียวไม่ใช่
อ๋อไม่
เราเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนด้วยข้อดีของมันคืออะไรคะ
เก็บประสบการณ์ ข้อดีก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราทำงานเนี่ยเวลาเราไปเรียนเนี่ยเรา apply ได้ถูก
อือฮึ
เขาคิดยังไงเราไปเจออะไรอุปสรรคงั้นมันจะเรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็เอา สิ่งที่เราเรียนมาใช้เป็นประโยชน์ได้ค่อนข้างดี